ไม่มีเสียงใครมา
แค่นี้ ลุงบิมใช้ shorty เหมือนเมื่อกี้จะใช้ shorty อ่ะฮะเกียร์หนึ่งฟัง
ทางขวา
ตาย
ใครกัน
เฮ้ย
ยิงไม่ตายเลย
ไม่มา วิ่งออกไปละ
ไอ้ตัวโดนช็อตไม่ใช่โดนช็อต
มันวิ่งหนีไปละ
เอ้าแล้วอยู่ข้างบน
One enemy remaining.
อยู่ ช็อต
Last player standing.
ต่อไปอยู่ไหนเนี่ย มันไม่รู้ไม่รู้
รอรอ รอรอรอ รอมันจริงจัง <laughs> รอมันจริงจัง
จริงจัง
ไม่มี อยู่ที่เดิม เฮ้ยปูบังกระสุนให้พี่เจะก็ตาย
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
ประตูประตู
เฮ้ยจบแล้วโคตรแย่กระโดดกระโดดไม่ติด
One enemy remaining.
ไม่ใช่กระโดดไม่ติดกระโดดติด
กูตั้งสไปบูตั้งสไป
แต่ตัวสุดท้าย
ไม่ คือมันไม่มีใคร
เจ็ดไม่ยิงอ่ะ เจ็ดคือ Vandal กลัวอะไร เจ็ดคือ Vandal กลัว
ไอ้เหี้ยเจ็ดมันก็อยู่นอก site เลย มึงถือ Vandal ยังไงให้มึงไปอยู่นอก site วะนะ
คนถือ Vandal กลัวทำไม มันต้องกลัวตกเหรอเว้ย จริง
มึงดูกูถือกูถือ Shock Dart เข้าไปห้ามัน
ไม่มีอะไรต้องกลัว
ๆเลยอ่ะ
มึงดูปืนกูเลยเชอร์เลวไอ้เหี้ยเชอรี่
ลุงบิม แกเจอดีแน่ลุงบิม
กูไม่ซื้อได้ ใครเชื่อรีบไลฟ์ ไอ้จังหวะนี้ดูบิมโดนสะพานติด slow motion ยิงมันดิพี่เซฟ
ไม่มีอะดิ
มันน่าจะเป็นจริงๆแล้วนั่นใคร
เฮ้ยเราอยู่ เสียงที่ไหนอ่ะเฮ้ยเราแท็บ Cypher อยู่ไหน
แล้วจะ smoke อะไรอ่ะ อะไรพี่เซฟ
เลือดเลือดน้อย เลือดเหลือแปดสิบ
เฮ้ยอยู่นี่เนี่ยหลังหลังหลัง
ไม่ให้ ยังวองวองไหม
อย่าเพิ่ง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 
ออกไม่ออก คุณมึงจะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออก
ไม่ออกกูออกแล้วกูจะเอาอะไรกิน นี่ ลองไม่รู้อะ ตายแล้วมั้ง ไม่มา
อืม
เฮ้ยประตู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 
เดี๋ยวพาออกมาให้
มึงตายคาบอทอนนั่นแหละไอ้
อุ้ยในในฮอคนหนึ่ง
โอ้โห ยิงไม่ตาย
ตายละตายละ ยังอยู่ยังอยู่
มึงหัดทำตัวเงียบได้ไอ้ควายเอ้ยเจ๊
อ้าวเฮ้ยไม่ได้อยู่ที่พี่เต้
สวย ทางพร้อมตายเลย
เฮ้ย
หลังหลังหลังนั่นนั่น
ได้ยิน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 
One flat.
สองตัวนะ
Two flat, two flat.
Last player standing.
เฮ้ย ปืนเร็ว
What the fuck
โอเวอร์พี่ ถอยถอย
อุ้ยพี่เต้โดนแฟน
โอ้โห
เอาติดไหน
Last player standing.
แล้วข้างหลังมันมันไม่ยอมดูเลย
อ่าได้ละ โอ้ยโดน
สองตัว
ถึงปะวะ พี่เต้ยิงไงนี่เข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไป
One enemy remaining.
ออฟไลน์ออฟไลน์เดี๋ยวจัดการดีเอาแฟงหลังแม่งเลย
เฮ้ยมันไม่ตาย
One enemy remaining.
มันจะตายแล้ว
เกิดเร็ว
เฮ้ยลุงบิมยั่วนี่
เฮ้ย โอ้โห
Spike planted.
เฮ้ยทำไมหลายตัวยังวะ
ทำจัง สวย
เฮ้ยสไปร์สไปร์
B.
ระวังหลังให้พี่เจฟด้วย
One enemy remaining.
สวย
ไหน แล้วจะฆ่าพี่เจฟ
ทงเลยทงเลย
เฮ้ย จบแล้วยิงมอลลี่อยู่โอ้
เล่นไม่ดี ไอ้ดีทำไม
อ้าว หายไปหนึ่ง
คอน
One enemy remaining.
Nice, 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 nice. Holy shit, holy shit, holy shit. Yeah, get out of my way. Get out of my way. You nice.
เจ็ดหลาย
มันอด
แม่งเลยจังหวะนี้เฮ้ย
เล็งบรรจง
ทำไมมึงเป็นตรงเล็งจังวะ
เล็งนานมาก